โอเคฮะ ก่อนอื่นก็ขอกราบสวัสดีพี่น้องชาว LINE Ranger กันทุกเพศทุกวัยด้วยนะครับ พบกับผมช่องวุฒิ ดี ซี Channel กันอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้ก็เป็นการอัปเดตโคลาโบนะครับ โคลาโบชาแมนคิงนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่ามีตัวไหนโหดบ้างนะครับผม เข้าไปที่สะสมกันเลยนะครับผม มาตัวแรกก็จะเป็นตัวแจกฟรีนะครับผมนะครับตัวแจกฟรีนะครับ เป็นธาตุ ธาตุน้ำนะครับผมริวดาบไม้แต่เป็นธาตุน้ำนะครับ ริวโนสุเกะนะครับผมสายพลังนะครับผมอ่าไปดู skill ที่หนึ่งกันเลยนะครับผม สร้างความเสียหาย หนึ่งพันแปดร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับของพลังโจมตีลงในพื้นที่นะครับ ลดพลังป้องกันทางเวทของศัตรู หนึ่งหมื่นแปดพัน หน่วยนะครับ เจ็ด วินาที ลดอัตราการหลบทักษะของศัตรู สามสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ด วินาทีนะครับผม skill ที่สองก็เป็น เพิ่มพลังเวทป้องกันในพื้นที่นะครับ สองหมื่นสี่พัน หน่วยนะครับ สิบ วินาที เพิ่มอัตราการหลบหลีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สิบ วินาทีนะครับ เพิ่มอัตราการหลบทักษะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สิบ วินาทีนะครับผม ก็ ไม่โหดเท่าไหร่นะครับ ก็มันมันเป็นตัวแจกฟรีนะครับผมนะครับ skill ที่สามนะครับ ก็เพิ่มพลัง เวทป้องกันในพื้นที่นะครับ สองหมื่นแปดพัน หน่วยนะครับ เจ็ด วินาที ก็เหมือน skill ที่สองกันเลยนะครับผมเพิ่มอัตราการหลบหลีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ด วินาที เพิ่มอัตราการหลบทักษะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ด วินาทีนะครับผมนะครับ ก็มาดูความสามารถกันเลยนะครับ ความสามารถก็ จะได้รับผล buff พลังชีวิตนะครับอ๋อเมื่อติดตั้ง Ranger อย่างน้อยสองตัวนะครับ ต้องติดตั้งโคลาโบอย่างน้อยสองตัวขึ้นไปนะครับผมนะครับ ความสามารถที่สองนะครับ แสดงผลลัพธ์ด้านบวกหากหากได้รับการโจมตีโดยศัตรูประเภทไหวพริบนะครับอ๋ออันนี้ก็ เป็นความสามารถที่สองนะครับผม นะ เรามาดูตัวต่อไปกันเลยนะครับผมผมก็จะไปไวๆเลยนะครับผมนะครับตัวนี้เป็น สายไหวพริบนะครับธาตุน้ำนะครับผมนะครับ นิโปโป เทคุนเปนะครับชื่อมันแบบจะอ่านยากหน่อยนะ โฮโลโฮโลนะครับผม เป็นสายไหวพริบนะครับ skill ที่หนึ่งก็เป็น skill damage นะครับสร้างความเสียหาย สองพันแปดร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับของพลังโจมตีลงในพื้นที่นะครับลดความเร็วการเคลื่อนที่ของศัตรู สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สิบวินาทีนะครับ ลดความเร็วการโจมตีของศัตรู สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สิบ วินาทีนะครับผม นะ skill นี้ก็เป็น skill damage นะครับผมสร้างความเสียหาย สองพันหกร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีลงในพื้นที่นะครับทำให้ศัตรูกระเด็นถอยหลัง แล้วก็มี ทำให้ทำให้ศัตรูชะงัก หก วินาทีนะครับ มี ซี ซี ด้วยนะครับผมนะครับ skill ที่สามก็สร้างความเสียหาย สามพันสองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับของพลังโจมตีลงในพื้นที่นะครับ ทำให้ศัตรูกระเด็นถอยหลังนะครับผม ทำให้ศัตรูชะงัก สี่ วินาทีนะครับผม เหมือน skill ที่สองเลยนะครับผมความสามารถก็ ความสามารถเหมือนกันกับตัวแรกเลยนะครับผมความสามารถเหมือนกันนะครับ ความสามารถที่สองก็จะเป็น หาก Ranger เข้าข่ายพ่ายแพ้นะครับจะแสดงทักษะที่มีอยู่หนึ่งอย่างนะครับก็คือคล้ายๆพวกแสงมืดนะครับผมนะครับ อ่ามาดูตัวต่อไปนะครับผม ตัวต่อไปก็เป็น ธาตุไม้นะครับผม ชาแมนเต๋าจุนนะครับผมสายไหวพริบนะครับธาตุไม้นะครับผมนะครับ เดี๋ยวเราไปดู skill ของมันเลยนะครับผม skill ที่หนึ่งนะครับผม สร้างความเสียหาย สามพันหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีลงในพื้นที่นะครับ ลดอัตราการหลบหลีกของศัตรู ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ด วินาทีลดลดพื้นที่การใช้ทักษะของศัตรู สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เจ็ด วินาทีนะครับผม skill ที่สองเพิ่มอัตราความแม่นยำของทักษะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สิบ วินาทีนะครับ เพิ่มอัตราการใช้ทักษะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สิบ วินาที ฟื้นฟูพลังชีวิตในพื้นที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เป็น skill heal เลือดนะครับผมนะครับ สิบ วินาทีนะครับผม skill ที่สามก็จะเป็น คล้าย skill ที่สองเลยนะครับผมเพิ่มอัตราความแม่นยำของทักษะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ด วินาทีนะครับเพิ่มอัตราการใช้ทักษะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ด วินาที ฟื้นฟูพลังชีวิตในพื้นที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เจ็ด วินาทีนะครับ heal เลือดเลยนะครับผม ความสามารถก็เหมือนกันเลยนะครับติดตั้ง Ranger อย่างน้อยสองตัวนะครับจะได้ ผล buff พลังชีวิตนะครับในการต่อสู้นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นความสามารถที่สองนะครับหาก Ranger ที่เข้าข่ายพ่ายแพ้อ๋อจะมีโอกาสฟื้นพลังนะครับ ฟื้นฟูพลัง ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะครับ มา ตัวต่อไปนะครับผมเป็น ธาตุน้ำนะครับผมเทพยุทธยูซือเต๋าเลนนะครับผมสายว่องไวนะครับธาตุน้ำนะครับ มามาดู skill ที่หนึ่งกันเลยนะครับผม ก็ skill นี้ก็เป็นยกเลิกทักษะอมตะของศัตรูนะครับสร้างความเสียหาย สองพันแปดร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของพลังโจมตีลงในพื้นที่นะครับผมทำให้ศัตรูชะงัก ห้า วินาทีนะครับก็ตัวนี้ก็ถือว่าโหดเลยนะครับผมนะครับเป็นทะลุอมตะนะครับผม มาดู skill ที่สองนะครับผม เพิ่มอัตราความแม่นยำ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม เพิ่มอัตราการติด critical สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สิบ วินาทีนะครับ เปลี่ยนจากการโจมตีปกติเป็นการโจมตี พื้นที่นะครับ สิบ วินาทีนะครับผม skill ที่สามก็ขาย skill ที่สองเลยนะครับผม เพิ่มอัตราความแม่นยำ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เจ็ด วินาที เพิ่มอัตราการติด critical สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เจ็ด วินาทีนะครับผม เปลี่ยนการโจมตีปกติเป็นการโจมตีพื้นที่นะครับ เจ็ด วินาทีนะครับผม ความสามารถก็เหมือนกันเลยนะครับผม ผล buff พลังชีวิตนะครับ ติดตั้ง Ranger อย่างน้อย สอง ตัวนะครับผมนะครับ ความสามารถที่สองก็จะเป็นจุดศัตรูออกปฏิบัติการชั่วคราวนะครับผม คล้ายๆพวกเอลิสลูเดียสนะครับผมนะครับ ความสามารถนี้นะครับผม อ่า มาดูตัวต่อไปนะครับ ตัวสุดท้ายนะครับผม มา Spirit of Source อาซาคุระโยนะครับผม สายพลังธาตุไฟนะครับผมนะครับ อ่า มาดู skill ที่หนึ่งเลยนะครับผม เพิ่มอัตราการต้านทักษะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หก วินาทีนะครับ ยกเลิกผล buff ด้านลบแบบต่อเนื่องของพรรคพวก สี่ วินาทีนะครับ สร้าง barrier นะครับ ก็คือมีภาวะอมตะด้วยนะครับ มี barrier ด้วยนะครับผม skill ที่สองนะครับ เป็น skill damage นะครับ ยกเลิกทักษะอมตะของศัตรู สามพันสองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของพลังโจมตีลงในพื้นที่นะครับ ตัดเลือดนะครับ ก็คือลด heal นะครับผม ขัดขัดขวางการฟื้นฟูพลังชีวิตต่อเนื่องของศัตรู เจ็ด วินาทีนะครับผม นะ skill ที่สามก็เป็น skill damage เหมือนกันนะครับผม ยกเลิกทักษะอมตะของศัตรู สร้างความเสียหาย สามพันหกร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของพลังโจมตีลงในพื้นที่นะครับ ขัดขวางการฟื้นฟูพลังชีวิตต่อเนื่องของศัตรูนะครับ อันนี้ก็เป็นตัดเลือดนะครับ เอาง่ายก็เป็นตัดเลือดนะครับผม การฟื้นฟูเลือดนะครับผม ความสามารถก็เหมือนกันเลยนะครับผม ติดตั้ง Ranger อย่างน้อย สอง ตัวนะครับ จะได้ buff พลังชีวิตนะครับผม ความสามารถที่สองก็เป็นหยุดศัตรูออกปฏิบัติการชั่วคราวนะครับผม เหมือนกันเลยคล้ายๆพวกเอลิสลูเดียสนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้น่าจะเป็นคู่เทพนะครับผม ตัวที่โหดก็คือมีตัวนี้นะครับ Spirit of Sword นะครับผม แล้วก็ตัวนี้นะครับผม เทพยุทธยูซือนะครับ สองตัวนะครับ ก็สรุปก็คือโหดสองตัวนะครับ ธาตุน้ำกับธาตุไฟนะครับผมนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ สรุปคร่าวๆเลยนะครับผม ใครมีบี้ก็รีบเปิดหาเลยนะครับผมนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณครับ